บัดนี้เป็นครั้งที่ ห้าสิบ ตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้าขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตตคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสัคขโมกทังสักเคกาเมจรูเปคิริสิขาลตเตจันตลิเควิมาเนทีเประเทจคาเมตลุวนะคหานิเคหวันตุมหิเคเต ภุมมาจยันตุเทวาชลทละวิสเมยขคันธพนาคาทิฏฐันตาสันติเกยังมุนิวะละวจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตาบทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตติเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถหัตตายะสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทถวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทถวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทถวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจักโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังกัญจะ อัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตัทโหสิอยังโขภควาสกเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังกัญจะยันโนนะมยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกคาถาภาเสยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะภลวาปุริโสสัมมาทิตังวาปาหังปสาเลยะปสาลิตังวา ปาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะพุทธสุทธาวาเสสุเทเวสุอัตลาหิตาภควโตปุระโตปาตุละหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติกังอีมังคาถังอภาสิมหาสมโยปาวนัสมิงเทวกายาสมคตาอาคตัมหะอีมังธัมมสมยังทักขิ ตาเยวะอปราชิตสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิตตะภิกขโวสมหังสุ จิตตังอัตโนอุชุกมังสุสารณีวะเนตนิขเหตวาอินทริยานิลักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปรีคังอิทขีลังโอหัจจมะเมชา เตจรันติสุทธาวิมาลาจักขุมัตตาสุทันตาสุสูนาคติอัตโขอปราเทวตาภควโตอิติสันติเกอิมังคทังอภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเส นาเตคมิสันติอัปปยาวะภูมิง ปหายมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังกัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาอเหสุง เสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิ เตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติ เสยยถาปิไมหังเอตระหิอจิคติ สามิภิกขเวเทวกายนังนามามิ กิตยิสามิภิกขเวเทวกายนังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายนังนามามิตังสุนาทสาธุกังมนกิสิโลกาทะ ปัสสิสามิติเอวัมพันเตติโตเขภิกขโวภควโตปัจจันโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกามนุกัสสามิยถะภุมมาตทัสสิตาเยสิตาสิริคัพพลัง ปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหวา สันนินาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลาปิโยปัญญสเตสัจวาวเนกปิลวัฏเวตัตโตอมันตยิสถาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชนาถภิกขโวเตจะอัตตปมากะลงสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปาตุละหุอานังอมนุสสานทัสนังอเปเกสตมัตถขุงสหัสสังอัฏฐสัตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานมัทสุงอเปเกนันตมัตถขุงทิสาสพะอุภาละหุงตัญจัสสพังอภิญญายาวาวกิตวานจักขุมาตัตโตอมตยิสถาสาวเกสสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิระหิอนุปุพโสสตสหัสสาวายขากุมมากปิลาวัฏวาอิจิมันโตชุติวันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวนัง จัสสหัสสะเหมวัตตายขานานัตตาวนิโนอิจิมันโตชุติวันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวนังสาตากิลติสหัสสา ยขานานัตตวนิโนอิจิมันโตชุติวันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสสหัสสายขานานัตตวนิโนอิจิมันโตชุติวันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายขานานัตตวนิโนอิจิมันโตชุติวันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอาภิกามงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโลราชาคหิโกเวปุลสานิเวสนังปิโยนังสตสหัสสังยขานังปริยุ ปาสติกุมพิโลราชาคหิโกโสภคสมิติงวนังปุริมันจทิสังราชาทัตตลโทปัสสสติ คันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตสสะพะหาโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติวันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตสสะพะหาโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติวันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอาภิกามงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจจิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตสสะพะหะโวอินทนามามหปลาอิทิมันโตชุติวันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอาภิกามงภิกขุนังสมิติงวนังอุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปปสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตสสะพะหะโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติวันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทัตตาลัทโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัทธัลละมานาอัทังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสา อาคูวัญจนิกาสัทธามายากุเรนตุเวเรนตุวิภูจาวิภูโตสหะ จันทโนกัมมาเสโถจักิโนมันนุนิมันตุจะ ปานาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจมาตลิจิตตเสโนจะคันตโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพโลสุริยวัจสาเอเตจัญเยจราชโนคันทพสหราชุภิ โมทมานาอาภิกามงภิกขุนังสมิติงวนังอัตคูนาสภานาคาเวสาลาสหตจกา กัมพลัส ตลาอาคูปยาคาสหยาติภิยมุนาทตาลัทธาจะอาคูนาคายสสิโน เอราวโนมหานาโคโสปคสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหรันติ ทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหาสยา เตวนามัจจปัตตาจิตตาสุปนาอิติเตสนามัง อภยันตทานาคราชานามาสิ สุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันหิวจาหิอุปวะหยันตานาคาสุปันนา สารนมกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ปาตโลวสวัตเสเตอิทิมันโตยสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจิสหะสตัญจะปริปุตตานังสพเพเวโรจนามกาสันไนหิตวาภลิงเสนัง ลาหุพัทธมุปาคมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวายโยตถาขมงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจยสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสสิโนทะเสเตทัตถากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติวันโตวนวันโตยสสิโน โมทมานาอภิกรรมงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนตุจะเทวาสหารีจะอาสมาจตุเวยมาจันทสุปานิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขตานิบุรคิตวาอาคูมันทวะลาหกาวสุนังวสโวเสโทสโกปาคะ ปรินทโท ทะเสเตสถากายาสเพนานัตตวนิโนอิมันโตชุติวันโตววันโตยสสิโน โมทมานาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคุสหภูเทวาชาลมัคขิสิขาริวะอริตกาจโลชาจะอุมาปุพพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตตาจะอาเนชกา สุเรยะลุจิราอาคูอาคูวสวะเนสิโนทะเสเตสถากายาสเพนานัตตวนิโน อิจมันโตชิจวันโตนวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนามานุสามานุสุตตมาขิตาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกา อัฏฐคูอริโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสสิโนทะเสเตทัทากายาสเพนานัตตวนิโนอิจมันโตชุติวันโตวนวันโตยสสิโน โมทมานาอาภิกามงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากลุมหาอรุณาอาคูเวขนาสาสหะโอทาตะไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขนาสทามัตตาหาลคชามิสกาจายสสิโน ทนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทะเสเตทัทากายาสเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติวันโตวนวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาดุติตายามากัตกาจายสสิโนสัมพิตกาลามาเสถา โชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคู อัตคูปรนิมิตา ทะเสเตสัทธากายาสเพนานัตตวันนิโนอิชมันโตชุติวันโตวนวันโตยสสิโน โมทมานาอาภิกามงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวานิกายาสพเพนานัตตวนิโนนามันวะเยนะอาคันจุงเยจันเยสถิธาสหปวุฒชาติมังคีลังโอคตินะมะนาสาวังทักเขโมคะตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุภัมมาปริมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสปะคะสมิติงวนัง สะสพัมมโลกานังมหาพัมมาพิติตติ อุปปนโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโส ทัสเสถะอิสราอาคูปันเจกวะสวัตติโน เตสัญจะมัจโตอาคาหริโตหริวาริโต เตจะสพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมะละเสนาอภิกามิปันนะ ปัสสะกนัสสะมัทิยัง เอถะคณตะปนทะลาเคนะปัทมัตถุโวสมันตาปริวาเลทะมาโวมุติจักโกจินัง อิติตัตถมหาเสโนสันหเสนัปอเปยสิปนินาตละมหัจจะสรังกตวานะเพระวัง ยถาปาวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุภาวติ สังกุโตอสยังวเสสัจจะ สัพพังอภิญญายาวาวกิตนารัจกุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มาละเสนาอภิกันตาเตวิชนาถภิกขโว เตจะอัตตปมากาลงสุตวาพุทธศาสนัง วีตลาเคหิปกามงเนสังโลมัมปีอินทยง สัพเพวิชิตสังฆมาพยาติตายสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ